สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หมอพิเชษฐ์ เก้าสิบ ปีแข็งแรงนะครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเบาหวานนะครับ เป็นเบาหวานต้องทานยาหรือไม่ มีคุณพ่อคุณแม่เป็นเบาหวานเนี่ยที่ต้องทานยาจริงๆไหมหรือต้องทานยายังไงอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเอาองค์ความรู้เรื่องเบาหวานกันก่อนนะครับ หมอจะทบทวนให้ก่อน ถ้าเกิดเรามีความรู้เรื่องเบาหวาน เราจะไม่กลัวมันเลย จะไม่กลัวมันอีกเลยเรื่องเบาหวาน เพราะเบาหวานเป็นภาวะหนึ่งซึ่งดูแลง่ายมากนะครับ ง่ายมาก เบาหวานจริงๆแล้วคือโรคอะไรใช่ไหมครับ อ่า เบาหวานคือโรคอะไร เบาหวานมีทั้งแบบผอมแล้วก็แบบอ้วนแบบนี้ หลายๆท่านก็ถามว่า เอ๊ะ แล้วเบาหวานมันคือโรคอะไร โรคเบาหวานก็คือภาวะที่น้ำตาลในกระแสเลือดเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับ ตอนก่อนอาหารเช้านะ อย่าลืมนะครับ ไม่ใช่เจาะตอนไหนก็ได้ ต้องก่อนอาหารเช้าเราอดอาหารประมาณ หก ชั่วโมงขึ้นไป แล้วเจาะน้ำตาลในเลือด ถ้าเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ ติดต่อกันหลายๆครั้งนะครับ ไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับ หลายๆครั้ง สองสาม ครั้งแล้วยังเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยแสดงว่าท่านเริ่มเป็นเบาหวานแล้ว ใบนี้เป็นเอกสารจากสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งใช้เกณฑ์มาตรฐานของสมาคมเบาหวานโลก ทั่วโลกใช้เกณฑ์มาตรฐานนี้นะครับ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ สรุปง่ายๆคือค่าปกติของเบาหวานในเลือดเนี่ยก่อนอาหารเช้าจะไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครเจาะน้ำตาลก่อนอาหารเช้าเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ท่านมีความเสี่ยงเป็นเบาหวานแล้วนะครับ แล้วไม่ใช่เจาะน้ำตาลตอนเช้าได้อย่างเดียว จริงๆแล้วสามารถจะเจาะหลังอาหารเช้าก็ได้นะครับ หรือหลังอาหารกลางวันหรือหลังอาหารเย็นก็ได้ แต่ต้องวัดเจาะน้ำตาลนั้น หลังจากอาหารไปแล้ว สอง ชั่วโมงนะครับ อย่าลืมนะ หลังอาหารไปแล้ว สอง ชั่วโมง ไม่ใช่กินข้าวแล้วเจาะเลือดเลย ไม่ใช่ ต้องหลังอาหารแล้ว สอง ชั่วโมงขึ้นไปแล้วเจาะดูถ้าเกิดเกิน สองร้อย สองร้อย นะครับ อ่า มีโอกาสเป็นเบาหวานแล้ว นี่คือตับอ่อนก่อน ให้ดูก่อนคือตับอ่อนตรงนี้ อยู่ตรงกลางท้องนี่นะครับ นี่คือลำตัว นี่ท้อง นี่ตับอ่อน ตับอ่อนมีหน้าที่ผลิตอินซูลิน อินซูลินมีหน้าที่นำน้ำตาลจากกระแสเลือดที่สูงๆนะครับ เข้าไปสู่ในเนื้อเยื่อ เอาไปใช้เป็นพลังงาน พอเซลล์เนื้อเยื่อมีน้ำตาล มันก็ทำงานได้ ก็มีแรง ร่างกายคนเราก็แข็งแรงขึ้น พอเซลล์มีแรง กล้ามเนื้อมีแรง น้ำตาลในกระแสเลือดก็จะต่ำลง เพราะมันเอาไปใช้งาน เอ๊ะ แล้วเบาหวานทำไมมันมีผอมมีอ้วนละหมอพิเชษฐ์ใช่ไหมครับ จำได้ไหมครับ เบาหวานมันมีเบาหวานสองแบบนะครับ แบบแรกคือเบาหวานที่เกิดจากตับอ่อนนะครับ ตับอ่อนมันไม่สร้างอินซูลินเลย นี่เป็นในเด็กครับผม ตั้งแต่เด็กๆ คือไม่ยอมสร้างอินซูลิน อินซูลินมันมีหน้าที่ฉีดน้ำตาลเข้าสู่เนื้อเยื่อ พอมันไม่ฉีดน้ำตาลเข้าสู่เนื้อเยื่อ ร่างกายเนื้อเยื่อก็ทำงานไม่ได้ เซลล์ก็ทำงานไม่ได้ มันก็จะผอม ผอม เพราะมันไม่มี ไม่มี ไม่มีน้ำตาลเข้าไปในเซลล์ เซลล์ก็จะผอม ผอม ผอม ผอมทำให้เกิดแบบนี้ครับผม พอเซลล์ผอมคนก็เลยผอมด้วย เราเรียกว่าเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่ง จำได้ไหมครับ เป็น type one หรือชนิดที่หนึ่ง คือเขาเรียกเบาหวานแบบผอม ซึ่งเป็นส่วนน้อย มีไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นเบาหวานนะครับ ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเบาหวานชนิดที่ สองคือมีน้ำตาลเกินครับมีน้ำตาลเกินหรืออินซูลินมันไม่พอคือผลิตพอแต่ไม่พอใช้ก็มีนะครับเนื่องจากว่าเขาเรียกว่าทานน้ำตาลเยอะเกินนะครับคนอ้วนนะครับส่วนใหญ่ก็จะอ้วนอ้วนคือกินเยอะนั่นเองพอกินเยอะแล้วร่างกายเราผลิตอินซูลินพอก็จริงอยู่แต่ว่าเซลล์มันอ้วนมันใหญ่ขึ้นมันเลยเปรียบเสมือนกับอินซูลินไม่พอคล้ายๆอย่างนั้นนะครับผมครับคล้ายๆอย่างนั้นเพราะฉะนั้นสาระสำคัญก็คืออย่าให้อ้วนนะครับอย่าให้อ้วนเราสรุปง่ายๆก็คือว่าเบาหวานมีสองชนิดก็คือเบาหวานชนิดแบบผอมแบบผอมเกิดจากตับอ่อนไม่สร้างอินซูลินแต่ถ้าเกิดมันสร้างบ้างไม่สร้างบ้างหรือสร้างไม่ค่อยพอนะครับมันก็ทำให้เกิดเบาหวานแบบไม่อ้วนไม่ผอมก็เบาหวานแบบกลางๆก็มีนะครับแบบนี้นะครับเบาหวานกลางๆแต่ถ้าเกิดคนอ้วนมากๆเนี่ยอันนี้อินซูลินพอนะครับแต่ว่ามันใช้เยอะมันก็เลยทำให้เหมือนกับมันไม่พอสาระสำคัญของเบาหวานคืออะไรทราบไหมครับสาระสำคัญของเบาหวานก็คือมันไม่มีอาการอะไรเลยเบาหวานระยะแรกเริ่มไม่มีอาการอะไรครับไม่มีอาการอะไรนะครับมันเป็นเยอะๆแล้วมันถึงจะมีอาการคอแห้งปากแห้งหิวบ่อยปัสสาวะบ่อยน้ำหนักลดลงอ่อนเพลียตามัวมือเท้าชาแล้วถึงกระทั่งหมดสติไปเพราะฉะนั้นนี่คือโรคแทรกซ้อนของมันหรืออันตรายของเบาหวาน นะครับเพราะฉะนั้นเป็นแรกเริ่มเบาหวานไม่มีอาการอะไรและทำไมเราต้องรักษามันใช่ไหมการที่เรารักษาโรคเบาหวานเพื่อให้น้ำตาลมันไม่สูงเกินหนึ่งร้อยยี่สิบหก ในก่อนอาหารเช้าก็เพราะว่ามันมีโรคแทรกซ้อนเกี่ยวกับเส้นเลือดในร่างกายของคนเรานะครับมันแทรกซ้อนยังไง อันนี้เป็นเอกสารจากสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทย มันจะแทรกซ้อนอยู่เรื่องของเรื่องของเส้นเลือดนะครับเส้นเลือดเส้นเล็กกับเส้นเลือดเส้นใหญ่เส้นเลือดเส้นเล็กทำให้เกิดอาการอะไรก็ชามือจำได้ไหมครับใครเป็นเบาหวานจะชามือตามัวแล้วก็ไตวายอันนี้คือสาระสำคัญของโรคแทรกซ้อนของเบาหวานนะครับและถ้าเกิดมันเป็นมากๆขึ้นมันทำให้เกิดหัวใจ วายทำให้เกิดเส้นเลือดสมองตีบตันได้มันทำให้คนเราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้เป็นหัวใจวายตายได้นะครับนั่นคือเป็นเยอะๆหรือถ้าเกิดเป็นมากๆไม่รักษาก็ช็อกหมดสติไปเลยก็ได้โรคเบาหวานนะครับเวลามันมีโรคแทรกซ้อนเกิดขึ้นมาเนี่ยจะรักษายากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้เราก็เลยต้องพยายามดูแลเรื่องโรคแทรกซ้อนอย่าให้มันมีอาการพวกนี้เกิดขึ้นโรคแทรกซ้อนของเบาหวานเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มเส้นเลือดทำให้เกิดชามือชาเท้าตามัวไตวายเนี่ยไตวายน่ากลัวหัวใจวายนะครับขาดเลือดแล้วก็เส้นเลือดสมองแตกตีบอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็ช็อกหมดสติจากเบาหวานคือเรียกโคม่าไปนะครับแต่ถ้าเกิดมีการรักษาที่ดีไม่เป็นนะครับโรคพวกนี้จะไม่เป็นเลยนะครับ เป้าหมายในการดูแลเบาหวานก็คือรักษาเพื่อให้น้ำตาลมันต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แค่นี้ตอนเช้าจบเลยแค่นี้ครับผมหลายๆคนบอกโอ้หมอพิเชษฐ์พูดง่ายจังเลยเนาะแล้วทำยังไงอะเอาเป็นภาษาชาวบ้านผ่านด้วยกันก่อนเอาอย่างนี้มันมันอ่านทางการแพทย์หน่อยเนาะมันเยอะเอาอย่างนี้ครับเอาอย่างนี้เอาง่ายๆเอาง่ายๆเอาอย่างนี้เลยง่ายๆเลยผู้หญิงเนี่ยอย่าให้น้ำหนักเกินหกสิบกิโลก่อนเป้าหมายตรงนี้ก่อนเนาะผู้หญิงอ่ะอย่าให้เกินหกสิบจำได้ไหมครับ ผู้ชายก็อย่าให้น้ำหนักเกิน เจ็ดสิบ ก่อนนะเป้าหมาย และน้ำตาลตอนเช้าไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะเราเริ่มมีเป้าละ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ หรือน้ำตาลหลังอาหาร สอง ชั่วโมงไม่เกิน สองร้อย อันนี้ไม่ต้องดูนะครับ หรือสามฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ไม่เกิน เจ็ด หรือจะเอา หกจุดห้า ผมก็จะยากอยู่ เอา เจ็ด ก็แล้วกันเนาะ เอา เจ็ด แต่ตรงนี้ไม่ต้องดู เอาข้อไหนดี เอาข้อบนดีกว่าง่ายๆดี เอาว่าดูน้ำหนักเลยเนาะ ผู้หญิงอย่าให้เกิน หกสิบ ผู้ชายอย่าให้เกิน เจ็ดสิบ แล้วก็น้ำตาลตอนเช้าอย่าให้เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก นี่คือเป้าหมายการดูแลเบาหวาน ถ้าทำอย่างนี้ได้นะ จบแน่นอน หายแน่นอนครับ ในการดูแลเบาหวานนะครับ จะทำอย่างไรเมื่อกี้หมอพิเชษฐ์พูดแล้วใช่ไหมครับ ทำอย่างไรก็ตามให้สมดุลอินซูลินให้เพียงพอนะครับ เรื่องเรื่องของอ่าการกินอาหารจำได้ไหมครับ การออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ถึงจะไปมียาหรือก็มียาฉีด เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็น step ของการดูแลเบาหวาน เพราะฉะนั้นเนี่ย เรากลับมาดูเบาหวานชนิดที่หนึ่งที่จำได้ไหมครับว่าสักครู่นี้เป็นเบาหวานชนิดผอม อันนี้การรักษามีอยู่วิธีเดียวครับ ฉีดอินซูลินอย่างเดียวเลย อันนี้ไปมีไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนเป็นเบาหวานไม่ถึงครับ เบาหวานชนิดที่สองเนี่ยทำยังไงให้มันหาย การรักษาเบาหวานคือการกินอาหารแบบแบบหนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นไม่ดึกจำได้ไหมครับ เอฟ ซี นะครับ Modify ไอ เอฟ หรือ Modify Intermittent Fasting ก็คือการกินแบบตักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นเว้นดึก ตอนเย็นข้าวเจ้าข้าวเหนียวก๋วยเตี๋ยวขนมปังขนมหวานผลไม้งดไว้ก่อน ให้ทานอะไรได้บ้างหมอพิเชษฐ์อ่า เอฟ ซี ตอบได้ หนึ่ง ผักทุกชนิด ผักสดผักลวกผักต้มผักจิ้มแจ่วผักอะไรได้หมดเลย สอง โปรตีนทุกชนิด เช่นเนื้อสัตว์ทุกชนิดนะครับ เนื้อไข่ ปลา เนื้อหมู เนื้อเป็ด เนื้อไก่ ทานได้หมดเลยนะครับ เป็นโปรตีน ทานได้หมดเอาไว้ซ่อมแซมร่างกายเรา สังเกตไหมครับว่าเรากลับไปสู่งาน เก้าสิบ ปีแข็งแรงข้อแรกเลย จำได้ไหมครับ เรื่องการทานอาหาร และหลังจากนั้นการรักษาแบบที่สองก็คือการออกกำลังกายครับ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายหลังอาหารเย็นทุกวันวันละหนึ่งชั่วโมง เป็นการรักษาเบาหวานด้วย จำได้ไหมครับ และข้อสามก็คืองดอ้วน งดอ้วนทำยังไงไม่ให้อ้วน แล้วกินน้อยลง กินแบบหนึ่ง สอง ก็จะได้สามเองอัตโนมัติ จำได้ไหมครับ แล้วอ้วนเนี่ยเราดูที่ตัวเลขอะไร เราดูตัวเลขที่ผู้หญิงอย่าให้เกินหกสิบกิโล ผู้ชายอย่าให้เกินเจ็ดสิบกิโล จำได้ไหมครับ หนึ่ง สอง สาม มันก็จะกลายเป็นอันเดียวกัน ทำสามอย่างนี้แล้วนะครับ น้ำตาลตอนเช้ายังเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ถึงต้องกินยา และหลังจากกินยาไปแล้ว กินยังไงยังไง เราดูแลแล้วยังไงง่ายก็ไม่หายไม่ดี น้ำตาลไม่เคยต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก เลย สองร้อย กว่า สามร้อย กว่าตลอดเวลา คุณหมอท่านจะพิจารณาเป็นยาฉีดในทีหลังให้ มันเป็น step อีก step หนึ่ง จำได้ไหมครับ คำถามวันนี้จำได้ไหมครับ เป็นเบาหวานต้องทานยาหรือไม่ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ หนึ่ง สอง สาม ไม่ต้อง นะครับ แล้วถ้าเกิดทำ หนึ่ง สอง สาม แล้วน้ำตาลยังเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก อยู่ อันเนี้ยถึงต้องทานยานะครับ นั่นคือหลักการเลยนะครับ เราคงจะต้องอ่าดูก่อนว่าการที่เราเป็นเบาหวานเนี่ยมันเป็นเบาหวานระดับไหนนะครับ ระดับไหนปกติแล้วการเป็นเบาหวานเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในเกณฑ์ที่ซึ่งเป็นไม่มาก ก็คือมีค่าน้ำตาลตั้งแต่ หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเบาหวานที่เริ่มต้นหรือเป็นน้อยๆนะครับ อันเนี้ยไม่ต้องกินยา ยังไม่ต้องกินยานะครับ ให้ทำอะไร ควบคุมอาหาร ออกกำลังกาย งดอ้วน เบาหวานระยะแรกเริ่มจะค่อยๆดีขึ้นจนหายเองได้ นั่นคือเบาหวานระยะแรกเริ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเป็นเบาหวานที่มีน้ำตาลตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ยังไม่ต้องทานยาก็ได้นะครับ ให้ควบคุมอาหารเอา ควบคุมอาหารหนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นเว้นดึก สอง ออกกำลังกายทุกวันหลังอาหารเย็นทุกวันวันละหนึ่งชั่วโมง สาม คุณผู้หญิงอย่าให้เกิน หกสิบ กิโล คุณผู้ชายอย่าให้เกิน เจ็ดสิบ กิโล ถ้าทำได้เบาหวานหายได้ครับ ทำไมหมอพิเชษฐ์ต้องให้ทำตรงนี้ทำแบบนี้ ก็เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยหลีกเลี่ยงการใช้ยา การไม่ใช้ยาโดยที่ไม่จำเป็นไปตลอดชีวิตนั้น มันจะทำให้ไตทำงานหนักและมีโอกาสไตวายได้เร็วขึ้น เพราะคนไทยเราปัจจุบันนี้ไตวายมากครับ เป็นไตวายกันเยอะมาก ล้างไตกันประจำนะครับ อันนึงที่คนเป็น เอฟ ซี จำได้ไหมครับ ใครเป็นเบาหวานหมอพิเชษฐ์แนะนำให้มีเครื่องเจาะน้ำตาลไว้ที่บ้านนะครับ เพราะว่าอะไร เราจะได้ติดตามน้ำตาลตอนเช้าได้ หรือตอนมีอาการน้ำตาลต่ำได้ เพราะว่าเวลากินยาไปเยอะๆ มันจะมีอาการเวียนหัวจากน้ำตาลต่ำได้นะครับ เพราะฉะนั้นหมอพิเชษฐ์อยากให้มีเครื่องเจาะน้ำตาลไว้นะครับ แล้วเครื่องเจาะน้ำตาลนั้นก็อันไม่กี่ตังค์นะพันพันกว่าบาทนะครับ แต่เราจะสามารถเจาะด้วยตัวเราเองได้ แต่อย่างไรก็ตามถ้ามีเครื่องเจาะน้ำตาลแล้ว อย่าลืมเทียบค่าเครื่องกับน้ำตาลที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ เอาเครื่องเราไปด้วย พอเจาะเลือดที่โรงพยาบาลเสร็จให้คุณพยาบาลเอาเลือดนั้นใส่เครื่องเราด้วย แล้วดูว่าค่าน้ำตาลมันใกล้เคียงกันไหม ถ้าใกล้เคียงกันแสดงว่าเครื่องของเราโอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ปีละหนึ่งครั้งนะครับ เลขอันนึง เอฟ ซี เบาหวานอย่าลืมมีเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ อันนึงมัน สองสามร้อยบาทไว้ที่บ้าน อันนี้จำเป็นมากนะครับ ถ้าปรึกษาหมอพิเชษฐ์ หมอพิเชษฐ์ก็จะถามอยู่เสมอๆ มีเครื่องตรวจน้ำตาลไหม มีเครื่องชั่งน้ำหนักไหม มีเครื่องวัดความดันไหม ใช่ไหมครับ ถ้ามีสามเครื่องนี้เพียงพอในการดูแลตัวเองจนถึง เก้าสิบ ปีแข็งแรงได้ครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้จำเป็นมากนะ เพราะว่ามันมีผลอันหนึ่งก็คือว่าเวลาดูแลในสไตล์ของ เก้าสิบ ปีแข็งแรงแล้ว เช่น ทานอาหารได้ดีแล้ว ออกกำลังกายทุกวันแล้วก็ไม่อ้วนแล้ว น้ำตาลจะดีขึ้น พอน้ำตาลดีขึ้นมันจะต่ำสิครับ มันจะต่ำแล้วมันจะเป็นลมจะเวียนหัว เพราะเบาหวานมันดีเกิน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นภาวะที่เบาหวานเริ่มดีขึ้น เราจะต้องเริ่มปรับลดยานะครับ ปรับลดยาลงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นลมนะครับ เพราะฉะนั้นแก้ไขก็คือเจาะน้ำตาลเลยครับ เจาะทันทีเมื่อมีอาการเจาะน้ำตาลเลยว่ามันต่ำกว่าร้อยไหม ถ้าต่ำกว่าร้อยก็แสดงว่าน้ำตาลต่ำ ให้กินน้ำหวานเลย แล้วก็เตรียมตัวลดยา อายุ ยี่สิบห้า ปวดเอวมากๆครับ ทำยังไงก็ไม่หายครับ อย่าลืมนะครับว่าการปวดเอวนั้นเกิดจาก หนึ่ง นั่งหลังค่อม อย่าลืมนะครับอย่านั่งหลังค่อมถ้าไม่นั่งหลังค่อมนะครับอาการปวดเอวจะดีขึ้นอย่านั่งหลังค่อมแบบนี้นะครับ ปวดเอวนั่งหลังค่อมแบบนี้ไม่ได้นะครับอย่านั่งหลังค่อมแบบนี้นั่งแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับหลังค่อมแบบนี้ไม่ได้นะครับต้องนั่งแบบนี้นะครับถ้านั่งหลังค่อมแบบนี้จะปวดเอวไม่หายนะครับแล้วก็อย่ายกของหนักนะครับ อย่ายกของหนักการยกของหนักนั้นจะทำให้อาการปวดหลังไม่หายเหมือนกันนะครับแล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยให้ทานแคลเซียมข้าวโพดให้เพียงพอนะครับถ้าทำอย่างนี้ได้นะครับอาการปวดหลังจะดีขึ้นเพราะว่าหมอนรองกระดูกจะแข็งแรงขึ้นนะครับเบาหวานหายได้ไหมครับหายได้ครับ ถ้าเกิดปฏิบัติตัวที่ถูกต้องเบาหวานหายได้เนาะหลายๆท่านถามมาคำถามถามบ่อยครั้งเลยครับถามบ่อยมากเบาหวานหายได้ไหมนะครับต้องกินยาตลอดชีวิต <laughs> ไม่จริงไม่จริงนะครับไม่จริงเพราะว่าอะไรเพราะว่าการรักษาเบาหวานมีห้าข้อจำได้ไหมครับ เอฟ ซี หนึ่ง การทานอาหารเป็นการรักษาเบาหวานแบบหนึ่ง สอง การออกกำลังกายเป็นการรักษาเบาหวานแบบหนึ่ง สาม การงดอ้วนเป็นการรักษาเบาหวานแบบหนึ่ง สี่ การทานยาเป็นการรักษาเบาหวานแบบหนึ่งข้อที่สี่นู่นเนี่ยแล้วการฉีดยาเป็นการรักษาแบบหนึ่งคือข้อที่ห้าเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทำข้อหนึ่ง สอง สามถ้าทำได้ เบาหวานน้ำตาลตอนเช้าต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ถือว่าเบาหวานหายครับผม หายได้ครับหายได้นะครับไม่ต้องกังวลนะใช้เครื่องเจาะน้ำตาลปลายนิ้วได้ไหมครับ โอเคครับใช้เครื่องเจาะน้ำตาลปลายนิ้วนะครับอย่าลืมนะ เครื่องตรวจน้ำตาลปลายนิ้วตัวนี้ครับถูกต้องครับแบบนี้ครับเครื่องเจาะน้ำตาลปลายนิ้วถูกต้องครับเจาะปลายนิ้วนะครับปลายนิ้ว เพียงพอครับ คนที่เป็นเบาหวานจะต้องมีเครื่องเจาะน้ำตาลปลายนิ้วหนึ่งตัวมีเครื่องชั่งน้ำหนักหนึ่งตัวแล้วก็มีเครื่องวัดความดันหนึ่งตัวนะครับอย่าลืมนะครับมีติ่งเนื้อผุดขึ้นตามคอเกี่ยวข้องกับอินซูลินไหมคะเอ่อไม่เกี่ยวนะครับติ่งเนื้อเนี่ยตามคอเนี่ยเกิดจากความเสื่อมของผิวหนังแล้วมันขึ้นเป็นติ่งเนื้อขึ้นมานะครับมันจะมีสองแบบนะครับติ่งเนื้อที่คอนะครับคุณแก้วหนึ่งก็คือเป็นความเสื่อมของผิวหนังเราเรียกว่า skin tag นะครับเล็กๆๆพวกนี้ใช้เครื่องจี้ออกก็หายนะครับสองคือเขาเป็นเรื่องเราเรียกว่าเป็นหูดครับหูดตื้นเป็นหูดหูดใช้เครื่องจี้ก็หายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการวินิจฉัยโรคเนี่ยให้คุณหมอท่านดูได้นะครับมีสองโรคเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่ที่เจอบ่อยๆก็คือ skin tag หรือติ่งเนื้อเฉยๆนะครับสองก็คือเป็นหูดครับหูดตื้นนะครับผมครับไม่เกี่ยวอินซูลินนะครับเบาหวานในเด็กรักษายังไงคะ ในเบาหวานในเด็กเนี่ยเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะครับเป็นเบาหวานชนิดที่ไม่สร้างอินซูลินอันนี้ต้องฉีดอินซูลินครับนะครับคุณน้อยนะครับต้องฉีดอินซูลินคุณหมอท่านจะเป็นคนให้อินซูลินมาฉีดนะครับอันนี้ใช้อินซูลินรักษานะครับใช้อย่างเดียวแล้วก็ไม่ต้องใช้ยากินครับฉีดอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับผมหนักเก้าสิบห้าตรวจเจอน้ำตาลสะสม สิบจุดห้า คุณหมอให้กินยาและลดน้ำหนักปัจจุบันน้ำหนักแปดสิบสี่น้ำตาลสะสมล่าสุด หกจุดสาม เยี่ยมมากคุณวัดอยู่ใน เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ใน ไลน์ หมอพิเชษฐ์นะครับ น้ำหนักลงมา สิบเอ็ด กิโล น้ำตาลสะสมเหลือ หกจุดสาม นี่ใกล้หายแล้วนะครับ คุณวัดเนาะจำได้นะจำได้แล้ว ยินดีด้วยครับคุณวัดนะครับ ยินดีครับ ถ้าตื่นเช้ามามือนิ้วบวมเกิดจากอะไรคะ ตื่นเช้ามามือนิ้วบวมในอันนึงเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ อาจจะเกิดจากเอ่อหนึ่งก็คือเรื่องของภาวะ การใช้งานเมื่อวานเนี่ยเยอะจนเกินไปนะครับ เช่นไปใช้งานนิ้วเยอะนะครับ แล้วมันจะบวมตอนเช้าได้ สองก็คือโรคเกาต์ก็เกิดได้ สามคือโรครูมาตอยด์ก็เกิดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับ อีกอันที่สี่คือโรคกระดูกพรุนที่เจอบ่อยสุดเลยนะครับ การใช้งานเยอะกับกระดูกพรุนเจอบ่อยสุด พอเราใช้งานเยอะๆกระดูกที่พรุนมันจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมพบคุณหมอเพื่อตรวจและดูตรวจวินิจฉัยโรคก่อนนะครับและเบื้องต้นอย่าลืมทานแคลเซียมข้าวโพดด้วยนะครับ อันนี้จะช่วยได้ การที่เราดื่มน้ำมะนาวทุกๆวันจะเกิดโรคกระดูกพรุนหรือเปล่าครับ ไม่เกิดครับผมครับ ดื่มได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ ฉีดอินซูลินอยู่ทานอาหารแบบไหนดีครับ ถึงจะคุมน้ำตาลได้ดี จำได้ไหมครับ ข้อหนึ่งของ เก้าสิบ ปีแข็งแรงเคยเลยนะครับ หนึ่ง ทานแบบหนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นเว้นดึก หรือเราเรียกว่า Modify ไอ เอฟ หรือ Modify Intermittent Fasting นั่นเองนะครับ หนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นเว้นดึก เลี่ยงเย็นก็คือข้าวเจ้าข้าวเหนียวก๋วยเตี๋ยวขนมปังขนมหวานผลไม้ห้ามทานนะครับ ทานได้อะไรบ้าง ผักสดผักลวกผักต้ม ทานเนื้อสัตว์หมูเห็ดเป็ดไก่เนื้อไข่เนื้อปลาทานได้ครับ อย่าลืมนะ อย่าลืมครับ ทำอย่างนี้ได้เบาหวานดีขึ้นแน่นอนครับ หรือหายได้ครับ เกิดปวดหลังแป๊บๆนะคะ รู้สึกเจ็บมากกว่าปวดแล้วอะค่ะ ไม่อยากกินยาทำยังไงบ้างคะ อายุ ยี่สิบหก ค่ะ อายุ ยี่สิบหก ปีมีอาการปวดหลังแล้วนะครับ อันเนี้ยเป็นเรื่องปกติของยุคปัจจุบันนี้นะครับ เนื่องจากว่าเรานั่งทำงานหลังค่อมกันทุกวัน เพราะฉะนั้นอย่านั่งหลังค่อมนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่านั่งแบบนี้ แล้วก็นั่งแบบนี้ อย่านั่งนะครับ ให้นั่งตรงๆเหมือนหมอพิเชษฐ์นี้นะครับ แล้วก็นั่งแบบนี้นะ อย่าลืมนะ นั่งแบบนี้นะครับ สาระสำคัญก็ต้องนั่งแบบนี้ นั่งตรงๆแบบนี้ครับผม กระดูกหลังจะตรงนะครับ อาการปวดหลังจะดีขึ้นนะครับ หลังจากนั้นแล้วให้ทานแคลเซียมข้าวโพดให้เพียงพอทุกๆวันนะครับ อย่าลืมนะครับ กระดูกหลังจะแข็งแรงขึ้น หมอนรองกระดูกหลังจะแข็งแรงขึ้นแบบนี้ครับ จะแข็งแรงขึ้นนะครับ การที่กระดูกสันหลังหรือหมอนรองกระดูกสันหลังแข็งแรงขึ้นนะครับ จะทำให้มันรับน้ำหนักได้ดีขึ้น พอมันรับน้ำหนักดีขึ้น ก็ทำให้อาการปวดหลังน้อยลงนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ สำคัญมากนะครับ หลายๆท่านมองข้ามเรื่องแบบนี้ไป มันเป็นเบสิกของการดูแลร่างกายเรา แต่ว่าคนเรามองข้ามนะครับ ถ้าทำอย่างนี้ได้ หายขาดยังไม่ต้องทำกายภาพนะครับ อย่าลืมนะครับ จะทำกายภาพได้ก็ต่อเมื่อหายปวดหลังแล้วติดต่อกันหนึ่งเดือนแล้วถึงจะกายภาพได้ เป็นเบาหวานมีลูกได้ไหมคะ มีได้ครับ มีได้ไม่ต้องกลัวนะครับ รักษาเบาหวานจากคุณหมอได้เลยนะครับ แล้วคุณหมอแนะนำได้ มีลูกได้ครับ ไม่ต้องกังวลครับ เป็นเรื่องปกติครับ ผมน้ำตาลหนึ่งร้อยเก้า หมอให้กินยาแล้วครับ คุณหมอท่านคงจะเป็นห่วงนะครับ ว่ากลัวจะเป็นเบาหวานเลยให้ยากันไว้ก่อน แต่ในความเป็นจริงนะครับ คุณ ดี วาย หก นะครับ ยังไม่ต้องทานยานะครับ ยังไม่ต้องทานยา เพราะว่าน้ำตาลเป็นเบาหวานนั้น เราเอา หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ ถ้าเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ทำแบบนี้ก่อนนะครับ ดูแลการกินก่อน ออกกำลังกาย อย่าให้อ้วน หลังจากนั้นค่อยไม่ดีขึ้นค่อยกินยานะครับ หนึ่งร้อยเก้า ยังปกติครับ หนึ่งร้อยเก้า ปกติ น้ำตาลต่ำสุดเท่าไหร่คะ น้ำตาลต่ำสุดนะ ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ สลบครับ หมดสติเรียบร้อยนะครับ ใครมีน้ำตาลในเลือดต่ำกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ หมดสติทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไร เพราะน้ำตาลจะขึ้นหัวไม่ได้ น้ำตาล น้ำตาลจะไม่ขึ้นสมอง สมองจะทำงานไม่ได้ หมดสติทุกคนครับ เพราะฉะนั้นหมอพิเชษถึงกลัว กลัวน้ำตาลต่ำนะครับ เพราะน้ำตาลต่ำกว่า ร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เราจะมีอาการหิว ใจสั่น เหงื่อแตก จะเป็นลมแล้ว ต่ำกว่าร้อยจะเริ่มมีอาการแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันใกล้ๆถึง ห้าสิบ ก็จะเป็นลม เพราะฉะนั้นอย่าให้ถึงขนาดนั้นเนาะ แค่เหงื่อแตกใจสั่นนี่ก็แย่แล้วนะครับ ต้องเตรียมตัว เตรียมตัวลดยา หรือเตรียมตัว ดูแลว่าทำไมน้ำตาลมันถึงต่ำนะครับ เพราะคนธรรมดามันจะไม่ต่ำนะ นะครับ อย่าลืมนะครับ น้ำตาล สามร้อย ตลอดครับ จะทำอย่างไรดีครับ ทำอย่างนี้ครับ หนักเช้าเบาเที่ยงเรื่องเย็นเว้นดึกก่อนครับ สอง ออกกำลังกายหลังอาหารเย็นครับ สาม อย่าให้อ้วนครับ หลังจากนั้นแล้วถ้าเกิดไม่ดีขึ้นให้กินยาครับ ถ้ากินยาแล้วไม่ดีขึ้น ให้ถามหมอพิเชษฐ์ต่อครับ ขาชาครับ มีนิ้วล็อกด้วยครับ อันนี้แน่นอนครับ เกิดจากกระดูกมันเริ่มพรุนแล้วครับ เกิดจากเรากินแคลเซียมไม่พอ เป็นเรื่องปกติ เพราะเรากินแคลเซียมทุกวัน เราต้องใช้แคลเซียมวันละ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมทุกๆวันแบบนี้ครับ แบบนี้ แต่ว่าเราได้จากอาหารแค่ สี่ร้อย เราติดลบ สี่ร้อย มันจะดึงจากกระดูกมาใช้วันละ สี่ร้อย ทุกๆวัน เป็นเรื่องปกติของคนไทยเราปัจจุบันนี้นะครับ ทั่วโลกติดลบแคลเซียมวันละ สี่ร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นกระดูกจะพรุนวันละ สี่ร้อย มิลลิกรัมทุกๆวัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้งานเยอะๆ จากกระดูกพรุนและใช้งานเยอะนิ้วล็อกครับผมครับ วิธีการแก้ไขปัญหาคือ หนึ่ง พบแพทย์เพื่อรับยา สอง ก็คือทานแคลเซียมข้าวโพด ทานยาเบาหวานก่อนอาหารครึ่งเม็ด รู้สึกจะเป็นลมใจสั่นน้ำตาลลดใช่ไหมคะ มีโอกาสเลยครับ มีโอกาสเลย โดยเฉพาะท่านที่เป็นเบาหวานแล้วปฏิบัติตัวตามหมอพิเชษฐ์ได้แบบนี้ครับผมครับ ดูแลเรื่องการกินได้แล้ว ออกกำลังกายแล้ว แล้วก็ไม่อ้วนแล้วครับ อันนี้ต้องระมัดระวังน้ำตาลต่ำนะครับ หมอพิเชษฐ์แนะนำว่าให้เจาะน้ำตาลก่อนนะครับ ทุกครั้งที่มีอาการใจสั่น วิววิวจะเป็นลม ให้เจาะน้ำตาลปลายนิ้วทันทีนะครับ ว่ามันต่ำกว่าร้อยไหม ถ้ามันต่ำกว่าร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แสดงว่าน้ำตาลต่ำแล้วครับ อันนี้ต้องเตรียมตัวลดยานะครับ ถ้าเกิดอย่างไรนะครับ ปรึกษาคุณหมอเพื่อขอปรับลดยานะครับ เวลาก้มหน้าหยิบของมึนหัวเกิดจากอะไรคะ อันนี้เกิดจากเลือดไหลเวียนขึ้นสมองไม่คงที่และไม่เพียงพอครับ เกิดจากไม่ได้ออกกำลังกายครับ แก้ไขได้อย่างเดียวก็คือออกกำลังกายครับ เราเรียกว่า postural hypotension คือโรคความดันต่ำตอนเปลี่ยนท่าอยู่เฉยๆไม่ต่ำมันต่ำตอนเปลี่ยนท่าแก้ไขได้อย่างเดียวออกกำลังกายหลังอาหารเย็นทุกวันวันละหนึ่งชั่วโมงหายได้ครับปวดหัวเข่าเวลาที่อากาศเย็นหรือลงน้ำหนักขาผิดต้องทำยังไงคะ หนึ่งอย่าให้อ้วน สองอย่านั่งคุกเข่าอย่านั่งพับเพียบอย่ายกของหนักอย่าเดินไกลๆสามทานแคลเซียมข้าวโพดให้เพียงพอคุณแม่กินยาเบาหวานหลายปีแล้วคุมน้ำตาลได้หนึ่งร้อยยี่สิบควรหยุดยาไหมคะยังครับยังไม่หยุดยาไม่ได้ครับจะต้องปรับลดยาครับการปรับลดยาคุณหมอจะเป็นคนปรับลดยาให้ได้นะครับปรึกษาคุณหมอที่รักษาประจำได้นะครับเวลาน้ำตาลลงเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วมันวูบค่ะจริงๆแล้วมันต่ำกว่านั้นอีกนะครับการที่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยแสดงว่ามันเริ่มร่างกายเริ่มชดเชยเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วแต่ตอนที่มันวูบอะครับมันต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบครับแล้วร่างกายจะมีอัตโนมัติในการดึงน้ำตาลขึ้นทำให้เกิดมันเกินร้อยขึ้นมาเป็นร้อยกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันต่ำร้อยแล้วนะครับถ้าจะให้ชัวร์เจาะเลือดตอนมีอาการเลยครับผมเช่นอาการใจสั่นหน้ามืดจะวูบจะเจาะเลยครับผมครับสรุปวันนี้เราพูดเกี่ยวกับเรื่องเบาหวาน ว่าต้องทานยาหรือไม่ สรุปแล้วก็คือเป็นเบาหวานไม่จำเป็นต้องทานยานะครับถ้าเรามีความรู้ในการดูแลห้าข้อการเบาหวานในการในการดูแลเบาหวานมีห้าข้อจำได้ไหมครับหนึ่งทานอาหาร เป็นการดูแลเบาหวานรักษาเบาหวานแบบที่หนึ่งก็คือทหารแบบหนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นเว้นดึกตาม ข้อหนึ่งของเก้าสิบปีแข็งแรงตอนเย็นทานข้าวเจ้าข้าวเหนียวก๋วยเตี๋ยวขนมปังขนมหวานผลไม้ไม่ได้นะครับให้ย้ายไว้ตอนเช้าแล้วก็ให้ทานผักกับเนื้อสัตว์ได้ข้อที่สองในเก้าสิบปีแข็งแรงก็คือออกกำลังกายหลังอาหารเย็นทุกวันวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับสามถ้าทำได้ก็จะลดอ้วนไปในตัวคุณผู้หญิงให้เกินหกสิบกิโลคุณผู้ชายให้เกินเจ็ดสิบกิโลจำได้ไหมครับและถ้าเกิดมันยังเกินอยู่ระหว่างหนึ่งร้อยยี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยห้าสิบอันเนี้ยค่อยเริ่มทานยาหรือเกินหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นไปค่อยทานยาและเกิดทานยาแล้วทำสี่ข้อแล้วไม่ประสบความสำเร็จค่อยใช้ยาฉีดอันนี้คุณหมอพิจารณาเองไม่ใช่เราครับไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นเป็นเบาหวานไม่จำเป็นต้องทานยา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขอให้ทุกท่านมีอายุยืนยาวถึงเก้าสิบปีที่แข็งแรงกันนะครับขอบคุณมากครับเราเจอกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตะคริวเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดปกติอะไรมากๆมันเป็นการเกร็งของกล้ามเนื้อของร่างกายธรรมดาเนี่ยแหละครับก็เหมือนที่เราเกร็งกล้ามเนื้อเกร็งแขนเกร็งขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะมีความรู้สึกว่ามันเกิดจากอะไรใช่ไหมครับวันนี้ผมมีคำตอบให้นะครับ